สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณาในการทดลองหลอดหมุนได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำเนี่ยจะใส่น้ำเอาไว้เต็มขวดเลยค่ะ อีกอันนึงก็คือหลอดดูดนะคะ และก็จะมีกระดาษทิชชู่ค่ะ ขั้นตอนในการทดลองนะคะ เดี๋ยวคุณอาจะเอาหลอดเนี่ยวางไว้บนขวดน้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเอามือเราลองไปวางไว้ใกล้ๆหลอดนะคะ เอาไปไว้ใกล้ๆหลอดนะคะ ห้ามให้มือของเราโดนหลอดนะคะ เห็นไหมคะ หลอดของเราหมุนได้ไหมคะ หลอดของเราหมุนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณอาจะลองเอากระดาษทิชชู่เนี่ยมาถูปลายหลอดทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วเราก็เอามาวางไว้บนขวดน้ำเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอามือเราไปวางใกล้ๆ เห็นไหมคะ หลอดของเราหมุนได้แล้วนะคะ หลอดของเราหมุนได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลการทดลองกันค่ะ ทำไมหลอดถึงหมุนได้นะคะ หลอดนะคะ เมื่อครูเอากระดาษทิชชู่เนี่ยมาถูหลอดนะคะทำให้เกิดการเสียดสีก็จะเกิดไฟฟ้าสถิตขึ้น เมื่อมีวัตถุมาอยู่ใกล้นะคะ ก็จะทำให้เกิดแรงดึงดูดขึ้นนั่นเองค่ะ จึงทำให้หลอดของเราหมุนได้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ในชั่วโมงนี้ให้นักเรียนลองทำการทดลองนี้นะคะ แล้วอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณอาดูนะคะ ว่าผลการทดลองของนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โดยในคลิปวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนแนะนำตัวเองนะคะ บอกอุปกรณ์ในการทดลอง บอกขั้นตอนในการทดลองพร้อมกับสรุปผลมาให้คุณอาค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ